สวัสดีครับ ผมโอจากช่อง Living of Things วันนี้จะมาแนะนำเครื่องกรองน้ำสำหรับร้านกาแฟและร้านอาหารจาก Stiebel Eltron รุ่น MAXSOFT ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเครื่องกรองน้ำอ่อน เครื่องกรองน้ำอ่อนคืออะไรครับ เครื่องกรองน้ำอ่อนคือเครื่องที่สามารถลดความกระด้างของน้ำลงได้ ปกติแล้วเนี่ยน้ำที่มีความกระด้างก็คือน้ำที่มีส่วนประกอบที่เป็นตัวแคลเซียมตัวแมกนีเซียมอยู่นะครับ ถ้ามีปริมาณมากก็เรียกว่าน้ำกระด้างมาก ถ้ามีปริมาณน้อยก็เรียกว่าน้ำมีความกระด้างน้อย ซึ่งแคลเซียมแมกนีเซียมเนี่ยก็จะเป็นข้อเสียมากๆเลยนะครับ เมื่อน้ำที่มีแคลเซียมแมกนีเซียมสะสมอยู่เนี่ยเขาจะรวมตัวกัน กลายเป็นคราบหินปูน กลายเป็นคราบตะกรันไปสะสมอยู่บริเวณหม้อต้มของเครื่องชงกาแฟ หรือว่าไปอยู่ในท่อต่างๆนะครับของเครื่องชงกาแฟทำให้เครื่องชงกาแฟมีความเสียหายเกิดขึ้น เครื่องชงกาแฟที่เราใช้อยู่นะครับมีมูลค่าตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักหลายๆแสน ถ้ามันเสียก็ต้องเสียเวลาไปซ่อม ต้องเสียเวลาไปซื้อเครื่องใหม่นะครับ เสียเงินเสียทอง แต่ถ้าน้ำตั้งต้นเป็นน้ำที่ดีมีคุณภาพ หรือเรียกว่าน้ำอ่อน ซึ่งจะลดการสะสมของตัวแคลเซียมและแมกนีเซียม ลดการก่อตัวกันของคราบหินปูนและคราบตะกัน ก็จะทำให้อายุการใช้งานของเครื่องใช้ไฟฟ้า อายุการใช้งานของตัวเครื่องชงกาแฟของเรานั้นยาวนานยิ่งขึ้น ที่สำคัญนะครับ น้ำที่เป็นน้ำอ่อนเนี่ย ซึ่งเป็นน้ำที่มีคุณภาพเหมาะสมสำหรับการทำเครื่องดื่มเนี่ย จะสามารถดึงรสชาติ ดึงกลิ่น ดึงสีของตัวกาแฟ ดึงกลิ่น ดึงสีของตัวเครื่องดื่มที่เราผสมออกมาเนี่ย ให้ออกมาได้อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะลิ้มรสรสชาตินั้นได้ดีกว่าการที่น้ำเป็นน้ำกระด้าง เรียกได้ว่าเหมาะสมสำหรับการที่จะนำไปชงกาแฟนั่นเอง ที่สำคัญถ้าเกิดใครที่จะนำตัวน้ำอ่อนเนี่ยไปผลิตเป็นน้ำแข็งในร้านอาหาร หรือว่าร้านเครื่องดื่มต่างๆเนี่ย น้ำแข็งที่ได้ออกมาที่ผลิตจากน้ำอ่อนเนี่ย เนื่องจากเขามีในส่วนของสารประกอบที่เป็นของแข็งเนี่ยอยู่น้อย น้ำแข็งที่ออกมาจึงมีความใสสะอาดมากกว่าการใช้น้ำทั่วๆไปที่ไม่ผ่านการกรองโดยเครื่องกรองน้ำอ่อน อันนี้เป็นข้อดีนะครับ น้ำแข็งที่มีความใสเนี่ยก็จะดึงดูดลูกค้าได้มากกว่า การที่เราทำเครื่องดื่ม หรือว่าการที่เราใส่น้ำแข็งในส่วนของแก้วน้ำเนี่ยก็จะทำให้มีความสวยงาม มีความน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของรายละเอียด ว่าทำไมเราถึงจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวเครื่องกรองน้ำอ่อนกัน เครื่องกรองน้ำอ่อนตัวนี้นะครับเป็นของ Stiebel Eltron เป็นรุ่น MAXSOFT MAXSOFT เนี่ยที่ผมได้มาจะเป็นไซส์ M ไซส์ M ตัวนี้จะประกอบไปด้วยไส้กรองเนี่ยทั้งหมด สอง ไส้กรอง ไส้กรองตัวแรกจะเป็นไส้กรอง P Carbon ไส้กรองตัวที่สองจะเป็นไส้กรอง Post Carbon ไส้กรอง P Carbon นะครับตัวนี้เป็นตัวพระเอก จะมีชั้นกรองทั้งหมด สาม ชั้นกรอง ชั้นกรองที่หนึ่งก็คือชั้นกรองที่เรียกว่า พี พี หรือว่า Polypropylene Polypropylene กรองอะไร กรองในส่วนของสนิม เศษฝุ่น เศษผง ตะกอนต่างๆ ที่อาจจะปะปนมาในน้ำ ไส้กรองชั้นที่สองก็จะเป็นไส้กรองที่เรียกว่าชั้นกรองผลิตน้ำอ่อน หรือว่าชั้นกรองน้ำอ่อน ตัวนี้เนี่ยตัวเขาเองเนี่ยเขาจะผลิตจากตัวเรซิน ซึ่งเรซินเนี่ยจะทำการกรองในส่วนของแคลเซียม และก็แมกนีเซียมออกไปจากน้ำ ซึ่งเป็นการลดการสะสมของตะกรันหรือว่าคราบหินปูนต่างๆ ไม่ให้เกิดขึ้นในเครื่องชงกาแฟของเรา เรียกได้ว่าเป็นชั้นพระเอก ชั้นที่ สาม ก็คือ Granular Activated Carbon ตัวนี้นะครับจะเป็นการกรองในส่วนของคลอรีน กรองกลิ่น กรองสีต่างๆ สารเคมีต่างๆที่ปะปนมาในน้ำ วี โอ ซี ต่างๆนะครับ ก็ช่วยให้น้ำของเราเนี่ยไม่มีกลิ่นไม่มีสีนะครับ เรียกได้ว่าสะอาดไร้สีไร้กลิ่น ก็เหมาะสมสำหรับการที่จะนำไปใช้งานต่อ หลังจากผ่านตัว Pre Carbon แล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะผ่านมาที่ตัว Post Carbon ตัว Post Carbon ตัวนี้เนี่ยก็จะมีส่วนผสมของตัวไส้กรองเนี่ยคือเป็น Granular Activated Carbon แล้วก็เคลือบด้วยตัว Silver Ion ซึ่งก็จะเป็นการกำจัดในส่วนคลอรีนอีกชั้นหนึ่ง กำจัดกลิ่น สี ปรับรสชาติให้มีรสชาติน้ำดีขึ้น รวมถึงตัว Silver Ion เนี่ยเขาจะทำการเรียกว่าปกป้องในส่วนของไส้กรอง ทำให้ไส้กรองเนี่ยมีความสะอาดปราศจากเชื้อโรค แล้วก็น้ำที่ผ่านจากไส้กรองไปเนี่ยก็เป็นน้ำที่สะอาดนะครับ ลดการสะสมของเชื้อโรคได้อีกด้วย คราวนี้มาพูดถึงเรื่องของจำนวนการกรองที่สามารถกรองได้ ตัว Pre Carbon ตัวนี้เนี่ยจะสามารถกรองได้อยู่ที่ สามพัน ถึง หกพัน ลิตร ขึ้นอยู่กับคุณภาพน้ำที่เข้ามา คุณภาพน้ำที่เข้ามาหมายความว่าถ้ามีสารละลายที่อยู่ในน้ำมาก เครื่องกรองตัวนี้เนี่ยก็ต้องทำงานหนัก ก็จะกรองน้ำออกมาเนี่ยมีอายุการใช้งานเนี่ยสั้นลงนิดหนึ่ง อย่างเช่นถ้าน้ำเข้ามานะครับอยู่ที่พื้นฐานเลยสมมติน้ำเข้ามามีค่า ที ดี เอส อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ซึ่งมีความสกปรกหน่อยนะ ตัวนี้เนี่ยเครื่องกรองตัวนี้ก็จะสามารถกรองได้อยู่ที่ สามพัน ลิตร แต่ถ้าเกิดว่าน้ำที่ผ่านเข้ามาเนี่ยมีค่า ที ดี เอส อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เครื่องกรองตัวนี้ก็สามารถกรองน้ำได้เพิ่มขึ้นอีกเป็น สี่พันห้าร้อย ลิตร และได้คุณภาพน้ำนะครับอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานคืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ที ดี เอส หนึ่งร้อย นะ เครื่องกรองตัวนี้ก็สามารถกรองน้ำได้สูงสุดถึง หกพัน ลิตร ส่วนตัว Post Carbon ตัวนี้นะครับเห็นตัวเล็กๆแบบนี้ เขาสามารถกรองน้ำได้ สองพันแปดร้อยแปดสิบ ลิตร หรือถ้าเป็นนับเป็นวันนะก็คือใช้งานได้ แปด เดือน ก็ถือว่ายาวนานพอสมควรนะครับ ทั้งสองตัวนี้เนี่ยเมื่อผสมรวมกันแล้วเนี่ยเราเรียกได้ว่าเป็นเครื่องกรองที่สามารถกรองแล้วก็ผลิตน้ำอ่อนเพื่อป้อนให้กับเครื่องชงกาแฟได้ เราสามารถนำน้ำที่ได้เนี่ยไปทำอะไรได้บ้าง หนึ่งเลยก็คือการป้อนให้กับเครื่องชงกาแฟ เพื่อเป็นการลดในส่วนของการสะสมค่าหินปูนต่างๆ เพื่อเป็นการยืดอายุของเครื่องชงกาแฟ แล้วก็ทำให้รสชาติของน้ำดีขึ้น การที่น้ำออกจากตัว MAXSOFT เนี่ยสามารถที่จะใช้กับเครื่องชงกาแฟแล้วก็ชงเครื่องดื่มได้เนื่องจากว่าเครื่องชงกาแฟเนี่ยเขามีอุณหภูมิในการต้มเนี่ยสูง สามารถที่กำจัดในส่วนของเชื้อโรคต่างๆได้ แต่ถ้าคุณผู้ชมนะครับที่ทำร้านอาหารอยู่จะนำน้ำที่ได้จากตัว MAXSOFT เนี่ยไปใช้ในการดื่ม หรือว่าใช้ในการผลิตน้ำแข็งเนี่ยอันนี้จำเป็นนะครับที่จะต้องผ่านตัวเครื่องกรองอีกหนึ่งขั้นตอน นั่นคือต้องผ่านเครื่องกรองน้ำดื่ม ซึ่งเราสามารถเลือกได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องกรองน้ำดื่มขนาดเล็กสำหรับร้านอาหารขนาดเล็กๆก็สามารถเลือกเครื่องกรองขนาดเล็กได้ ซึ่งจะมีอัตราในการกรองอยู่ที่ สี่พัน ถึง ห้าพัน ลิตรต่อปีก็ได้นะครับ แต่สำหรับร้านค้าขนาดใหญ่นะครับ ผมก็ได้นำตัวเครื่องกรองสำหรับ commercial หรือว่าสำหรับร้านอาหาร คือเครื่องกรองของ Stiebel Eltron รุ่น maxstream ซึ่ง maxstream เนี่ยผมเคยทำรีวิวไปแล้วนะ ซึ่งเขาสามารถกรองได้ถึง สองหมื่นห้าพัน ลิตร พูดง่ายๆว่าถ้าจับคู่ในการใช้งานที่เหมาะสมที่สุดสำหรับร้านอาหารหรือว่าร้านกาแฟเนี่ยก็คือการใช้ตัว MAXSOFT ในการผลิตน้ำอ่อน แล้วก็ใช้ maxstream ในการผลิตน้ำดื่ม ทั้งสองตัวเนี่ยจับคู่กันนะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับเครื่องชงกาแฟ เครื่องทำน้ำแข็ง เครื่องทำน้ำดื่มนะครับ น้ำร้อนน้ำเย็นให้กับลูกค้าได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ เรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานกันได้อย่างลงตัวนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เราเลือกใช้นะว่าเลือกใช้แบบไหน คราวนี้เรามาดูในส่วนของราคา ราคาของ Stiebel Eltron รุ่น MAXSOFT ที่อยู่ในมือผมนะครับ เป็นขนาดไซส์ M นะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยราคาตั้งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็จะได้มาเป็น สอง ไส้กรองแบบนี้นะ หนึ่ง ชุด แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจเรื่องรายละเอียดเรื่องของโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆเนี่ยก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ Shopee Lazada รวมถึงห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศนะครับ หรือว่าอาจจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไปที่ Stiebel Eltron ก็ได้นะครับ อันนี้เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้ข้อมูล คอยให้คำปรึกษานะครับสำหรับการติดตั้งการเลือกใช้ในส่วนของทั้ง maxsoft และก็ maxstream เลือกได้ว่าจะติดตั้งแบบไหนที่เหมาะสมกับร้านค้าของเรานะครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมโดยเฉพาะคุณผู้ชมที่ประกอบกิจการนะ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร โรงแรม หรือว่าร้านกาแฟต่างๆ ที่จะนำโซลูชันนี้ไปใช้ที่ร้านของคุณผู้ชมนะครับ เพื่อเป็นการผลิตน้ำตั้งต้นที่มีคุณภาพเหมาะสมกับเครื่องชงกาแฟ และเป็นการยืดอายุการใช้งานของเครื่องชงกาแฟให้ยาวนานยิ่งขึ้น ลดต้นทุนในระยะยาวนะครับ แล้วก็สามารถที่จะผลิตเครื่องดื่มออกมาตอบโจทย์โดนใจลูกค้า และพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมโอจากช่อง Living of Things ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ